สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมสินค้ามือสองทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เป็นวาเทคนะครับรุ่น สองพันสี่ร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นตัว สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดหลายแท่นอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับรุ่นของทาร์ปนะครับ ดี เทค แปดพัน ไอ อย่างนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นจิ๊บนะครับจิ๊บรุ่น จี พี ห้าห้าศูนย์สอง นะครับ ห้าห้าศูนย์สอง นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับของจิ๊บนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งให้นะครับ หรือว่าจะเป็น ซี เอช เอ็ม นะครับรุ่น ห้าพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส อย่างนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ อเมเจอร์นะครับ เสียงกลางนะครับ ของแท้นะครับต้องอเมเจอร์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับดูนะครับ หม้อ step down นะครับหม้อดึงไฟนะครับรุ่น หกสิบ แอมป์นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ Power Mix ของ Yamaha นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นมิกกี้อย่างนี้นะครับ เอาราคาอยู่ที่ ราคาบ้านๆนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับมิกกี้นะครับแท้นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด หรือว่าจะเป็นลอกนะครับ พวกลอกตาช้างนะครับ โซ่ยาวนะครับ รุ่นตาช้างรุ่นนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ และใหม่ๆมีสองตัวนะครับ ใหม่ๆตัวละ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ มือตัวที่ สีซีดๆหน่อยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับของตาช้างนะครับ รับประกันคุณภาพเลยนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ พาเดินชมเรื่อยๆนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับยินดีนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ที่จะเป็นพวกหน้าลายอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็มีนะครับ ราคาสอบถามได้นะครับ ทุกตัวนะครับ มีราคานะครับ ราคา พิเศษให้ทุกท่านนะครับ สนใจก็โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะเป็นซินจิว่านะครับ ราคาตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะเป็นทาร์ปนะครับ ไอ สี่พัน ไอ ห้าพัน ไอ หกพัน นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาททุกแท่นเลยนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟพานะครับ T in วัน นะครับ T in วัน เอ เอ เลยนะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ มี สิบหก ดอกนะครับ สิบหก ดอกนะครับ หรือว่าจะเสียงกลางมือสองนะครับ หรือว่าจะเป็นดอก อ่า เบส สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อ่า ดอกนะครับ Challenger หรือ Audio Device อย่างนี้นะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ มีหลายดอกนะครับ ไฟบีมแล้วก็แหลก มีนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ตู้เบสวาเทคอย่างนี้นะครับ ก็มีให้ท่านได้เลือกนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วตัวท็อปนะครับ รุ่นท็อปนะครับ นี่นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด หรือว่าจะเป็นสินค้าใหม่ก็มีนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ